ดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเสริมหินคลุกเนาะ เสริมหินคลุก นี่รถเทรลเลอร์หัวลาก สามหกศูนย์ ยกน้อย ยกน้อย อีซูซุสามหกศูนย์ เกรดเดอร์ร้อยสี่สิบ H วี เอช พี เลเตสเลเตส ไป เอาไป ยาวไปนู่นแหละ ก็ยังมี S เจ็ดร้อย นี่ S เจ็ดร้อยครับ เทรลเลอร์หัวลาก งานเสริมครับงานเสริมนี่ เสริมหน่อย คิวต่อไปก็ S เจ็ดร้อย ครับนี่ ยกน้อยยกน้อย อีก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 อ๋อ ไป ฝุ่นยกน้อยยกน้อย เออ ไป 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 ยกน้อยยกน้อย ยกยก ยก ไป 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 งานเอาโอเค เหลืออีก สองพ่วงครับ งานเสริมเราก็ เสร็จงานเสริม คิวต่อไปก็ซีรีส์ห้าร้อย สามสี่สี่ สามสี่สี่แรงม้า เป็นจานตือเนาะ จานตือก็ รถประจำแกก็ อีซูซุสามหกศูนย์เนาะ เอฟ เอ็กซ์ แซด แต่ก็ เอาไป ทำเกียร์ก่อน ก็มาขับสามสี่สี่รอครับเพราะว่าสามสี่สี่พนักงานขับ ของเรา หยุดไป ซื้อยกหน่อย โอ้ ไป ลื่นเตะ ลื่นเตะไปว่ายกหน่อยครับโอ้ เป็นเสียงอีสานใต้ ไม่ใช่เขมรกัมพูชานะ เป็นเสียงอีสานใต้ภาษาอีสานใต้ ยกหน่อยยกหน่อย อ้อ ไป ยกหน่อยยกหน่อย เออ ไป ไป หมดแล้วยกเลย เอาตัวลูกเรียบร้อย เอาต่อไปก็เป็นตัวแม่เนาะ ซีรีส์ห้าร้อย สามสี่สี่แรงม้า ไป ลื่นแตก ยกหน่อย แปลไทยด้วย พอพอพอ ไป ไปเลยลากบางๆไปเลย ไปยาวยาวยาว ยาวไปเลยยาวไปเลย ไปยาวไป อ้าว หมดเลย เนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับงานเสริมต่อไปก็เป็นหน้าที่ปรับเกรดเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ